สวัสดีครับน้องๆชาว DekD.com นะครับโดยเฉพาะน้องๆชาว Admission Reality เลยตอนนี้พี่ลาเต้กำลังยืนอยู่ที่ประตูบานกลางนะครับของวัดมังกรหรือวัดอะไรนะฮะวัดเล่งเน่ยี่2นะฮะด้านหลังนี้เลยโอ้โหเป็นพื้นแบบสวยมากแล้วก็ไม่ได้อยู่คนเดียวด้วยอยู่กับสี่กัปตันอยู่ไหนอยู่ไหนสี่กัปตันอยู่ไหนมานี่ โอ้ยให้มันรู้การรู้งานหน่อย นะครับก็วันนี้ แอบสืบทราบมาว่าแต่ละคนเนี่ยปีนี้ชงกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อยากถามว่าชงอะไรชาดำเย็นหรือว่า
โอเลี้ยงครับตอนโอเลี้ยง
โอเลี้ยง
ชาเขียวอะ
ยกล้อชาเขียว
อานมอะไรกัน
ชานมโอเคซึ่งกล้ามากนะฮะเล่นมุกหน้าวัดเนี่ยฮะ ถือว่ากล้าเป็นสี่กัปตันนะครับคงไม่ต้องแนะนำตัวกันแล้วเนาะน่าจะรู้จักกันแล้วอันนี้เป็นตารางเดี๋ยวจะให้ดูเกิดปีอะไรกันบอกอายุกันมา
ปี36ครับ
ละกา
36
ละกา
ละกา
ระกาก็คือปีแมว
ปีไก่
ปี36อายุ19อ่ะแก่อะ แก่มาก
เขานับตามปฏิทินจีนครับ
อ๋อตามจีนนี่จะบวก1ปี โอ้โหอ่ะก็ตอนนี้นะฮะปีระกาปี36นี่แล้วก็อายุ19ปี นี่ปีระกาตรงนี้ให้กล้องจับ เขาบอกว่าปีที่ชงนะฮะปีระกาเลย นี่ ก็เท่าที่ดูแล้วก็น่าจะชงนะเพราะว่าสี่กัปตันเนี่ย ผ่านมาครึ่งปีแล้วนะฮะยังไม่ติดที่ไหนสักที่เลย เดี๋ยวจะพามาไหว้ซึ่งก็ถือว่าเป็นความเชื่อเนาะ เป็นความเชื่อของคนจีนที่แบบว่าต้อนรับคนจีนจะพาน้องๆทั้ง4คนนี่ไปไหว้เทพเจ้าแห่งดวงชะตานะฮะท่านชื่อว่าเทพเจ้าไท
สวยเอียะ
เขาบอกว่าเทพเจ้าองค์นี้เนี่ยเป็นเทพเจ้าที่เกี่ยวกับ เจ้าแห่งดวงชะตาเพื่อที่จะคุ้มครองให้ตลอดทั้งปีมีแต่เรื่องแบบดีๆทั้งนั้นเลยซึ่งปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีชงดังนั้นต้อง ไม่พลาดแล้วเอาละครับแล้วก็เทพเจ้าอีกองค์หนึ่งเนี่ยที่จะเขาบอกว่าวงเล็บไว้เลยว่าเหมาะมากสำหรับเด็ก Admission ทุกคนนะฮะก็คือเทพเจ้าบุญเชียง เทพเจ้าบุญเชียงนะครับเพราะว่าเป็นเทพเจ้าที่แบบว่าเด็ก Admission เนี่ยต้องมาไหว้เพราะว่าเป็นเทพเจ้าของการศึกษา เอาละเอาเป็นว่าไม่ต้องให้เสียเวลานะวันนี้เดี๋ยวจะพาน้องๆทั้ง4คนเข้าไปไหว้เลย ซึ่งการไหว้เนี่ยก็จะแบบมีขั้นตอนเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไปเลยไป ไหนได้อะไรมาบ้างอะครับ
ได้บัตร
เป็น ชุดสะเดาะเคราะห์ครับ แล้วจะมีใบที่ให้เขียน
อายุเกิดวันที่
เวลาตกฟาก
เย่ลือ
ในฐานะที่ขวัญเป็นเด็กสิงห์จีน
อ่านไม่ออกสักตัวเลยค่ะเอาไม่ใช่
ก็จะอ่าน
อ่านหน้าสุดท้ายอันนี้หน้านี้
อ่านว่าอะไรครับอันนี้
คืออ่านออกอยู่สองตัว <laughs> คือแย่กับลือแย่แปลว่าเดือนลือแปลว่าวันแต่สองคำนี้คือไม่เคยเจอ
วันเดือนปี
วันเดือนปี
เกิดวันเดือนปีเกิด
โอเค ไป
ข้าพเจ้าชื่อรัชศักดิ์ สุภวุฒิอายุ 19 ปี เกิดวันที่ 27 เดือนพฤษภา ปีระกา เวลาดี ขออานุภาพแห่งองค์เทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาไท่สวยเอี๊ยะ และบารมีอันศักดิ์สิทธิ์โปรดคุ้มครองชีวิตเรารักษา ให้ปราศจากอุปสรรคและสิ่งไม่เป็นมงคลทั้งมวล ประสบแต่
เอาละครับเมื่อกี้เราก็ได้ไหว้เทพเจ้าองค์แรกไป ไหนเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกโล่งสบายใจ
สบายใจ
เมื่อกี้แบบคือการไหว้ของเขามีท่าด้วย ใช่ไหมครับไหนการไหว้คือเราต้องท่อง
ใช่ท่องบทสวดก่อน
แล้วก็
ก็ปัดสองครั้ง
ก็ปัด ปัด สองครั้งปัดออก
ตั้งแต่หัวจนเท้าเลย
รู้สึกเบนจะปัด 13ครั้ง
จนเท้าต้องปัดให้ถึง
ไหนเป็นสาธิตท่าหน่อย
เป็นปัดที่ท่า ปัดที่ท่าปัด
แล้วก็ออกไปแต่เบนรู้สึกว่าเบนจะปัด13ครั้ง
เห็น ไม่เป็นไรเลข lucky number
ปัดเผื่อ ปัดเผื่อ
นะฮะก็เขาบอกว่าเทคนิคการปัดคือต้องยังไงนะต้องคือปัดออกไปข้างนอก
ใช่คือตอนปัดนี่ก็ต้องนึกถึงเรื่องดีๆเข้ามาแล้วก็เรื่องอะไรๆออกไปด้วย
พอนึกแล้วก็ลืมตัวเลขเลยว่าเรานับไปเท่าไหร่แล้ว
ใช่นะ
นี่คือข้อควรระวังสำหรับใครที่จะมา ครั้งหน้าใช่ไหมฮะก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็จะไปไหว้เทพเจ้าองค์ที่2ซึ่งเทพเจ้านี้เป็นเทพเจ้าแห่งการศึกษานะครับซึ่งเหมาะมากกับพวกเราชาว Admission นะฮะเดี๋ยวลองไปดู ครับตอนนี้ก็ถือว่าเราไหว้เทพเจ้าครบแล้วเนาะวันนี้เราไหว้อะไรไปบ้าง
เทพเจ้าไทยสวยเอี๊ยะ
ไทยเอียะ
อ่
ก็เทพเจ้าดาวเหนือ
เทพเจ้าดาว
า
แล้วก็พระโพธิสัตว์ด้านล่างนะครับแล้วก็พระพุทธรูปเหมือนกัน
อืม ข้อมูลเขาปึกมาก ข้อมูลเขาปึกมากก็วันนี้ไหว้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของแต่ละคนแหละเนาะเบนเคยมาไหม
ไม่เคย
ไม่เคยมีใครเคยมาบ้าง
ไม่เคย ไม่เคยครับ
เออวัดดูแบบว่าใหญ่มากนะครับน้องๆแล้วก็
สวยมาก
ถ้าใครนึกภาพไม่ออกแบบว่าให้นึกแบบ พระราชวังต้องห้ามอะไรอย่างเงี้ย
ๆอะไรประมาณนั้น
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นไงอธิษฐานอะไรไปบ้างอ่ะให้เบนก่อนเลย
อธิษฐานขอให้ติดคณะบริหารเกษตรศาสตร์ครับแล้วก็ขอให้ได้ GAT 250ขึ้นไป ขอให้ได้ PAT เต็ม100ขึ้นไป ขอให้ได้โอเน็ต60%สมกับที่เบนได้ขยัน แล้วก็เบนจะไม่ขอพรอย่างเดียวเบนก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ ก็ขอให้ผลออกมาเป็นที่พอใจของเบนก็พอแล้วครับ
โอ้โหนั่นไง เป็นการขอพรที่วาง step ไว้ มีข้อกำหนด
ไปมาก ไปมากมันไปมาก
ไม่ใช่แค่ว่าขอให้ผมทำได้แต่นี้มีการกำหนดด้วยว่าต้องคะแนนเท่านี้เท่านี้โอ้โห เป๊ะมากเอาขวัญยังไง
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตอะเจอแต่เรื่องดีๆ แล้วก็ Admission ติดคณะที่ตั้งใจไว้
อ่าใช่
แล้วก็ ให้เจอแต่เรื่องดีๆในชีวิตอะเรื่องอื่นออกไปบ้าง
ออกไปหมดซึ่ง อีกไม่นานเบนโบนและปอนก็จะออกไปนะครับ สอบสามคนนี้ถือว่าเป็นเรื่องร้ายๆของขวัญ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะโบ๊ทยังไงเห็นท่องซะเสียงดังเลยนะ
ก็ อ๋อโบ๊ทก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตครับแล้วก็สอบติดคณะทันตแพทยศาสตร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็ขอโอ้ยโบ๊ทขอให้หลายคนมากเลยขอให้ในชีวิตนั้นมีแต่ความสุขขอให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เพื่อนๆในเว็บ DekD ทุกคนด้วยครับ
โอ้โหนี่ไปว่าเบนเขาเป๊ะนี่ก็เป๊ะพอๆกันบอกทั้งคณะชื่อมหาลัยคือห้ามหลุดออกจากนี้เลยอ่ะปอน ในฐานะที่หน้าเข้ากับวัดนี้มากที่สุด
ครับ
เป็นยังไง
ก็ก่อนอื่นก็เอ่ยชื่อตัวเอง แล้วก็ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาสิ่งร้ายๆออกไปแล้วก็
อืม
ปราศจากทุกภัย ใดๆทั้งสิ้นโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ไม่มีครับผมแล้วก็
อืม
สิ่งที่ลืมไม่ได้เลยก็ขอให้ติดคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
กะว่าจะไม่เป๊ะแล้วนะยังมีการทิ้ง
ใช่ ทิ้งท้ายให้เป๊ะ
วันนี้คือขอพรเหมือนแบบเหมือนมีคนจะมาใส่บาตรมาก ทุกโศกโรคภัยมาหมดเลยนะครับตรงนี้ ตอนที่พี่ลาเต้ขอก็แบบขอให้ตัวเองด้วยขอให้พ่อแม่อะไรด้วย อันนี้ถือว่าชงร่วมเนาะเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีปีนี้ปีชงมีใครเกิดอะไรร้ายๆมาบ้าง
ไข้ขึ้นครับ
ใครขึ้น ใครขึ้นนี้ยังไม่ร้ายหรอก
ขึ้นสูงมาก
จริงเหรอ สูงถึง16องศานะครับ
ใช่ครับ
สูงถึง16องศาไหนมีใครเกิดเรื่องอะไรร้ายๆบ้างตั้งแต่ต้นปี
ไม่ติดที่ศาสตร์ของอาจารย์
เพิ่งสดๆร้อนๆเลยใช่ไหม เรื่องอะไรมากขวัญมีไหม
เรื่องร้ายๆก็ไม่ติดเกษตรค่ะก็
ซึ่งเรื่องร้ายๆแต่ละคนเนี่ยอาโบ๊ท
ไม่ติดสักที่ครับ
ทำไมต้องเน้นย้ำด้วยแต่โบ๊ทเนี่ยต้องบอกว่า ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาแบบเข้า Facebook เขานะจะสังเกตว่าเขามี activity เกี่ยวกับเรื่องโชคร้ายโรคภัยตลอดนะไม่ว่าจะกับเพื่อน นะครับกับตัวเองเกิดมาแล้วทั้ง4คนเนี่ยภาวะนอยมาเป็นแบบว่าระยะระยะนะก็เอาเป็นว่าวันนี้มาวัดมังกรเล่มนี้2วันนี้ก็ เอาความทุกข์ความโศกมาทิ้งไว้นี่แหละเนาะแล้วก็รับแต่สิ่งดีๆกลับไปเพราะเราได้ ฝาก อวยพรถึงน้องๆ Admission ปีนี้ซึ่งเป็นปีชงก็ขอให้โชคดีทุกคนเนาะ
ครับแอดติดยกไปครับ
โอเคแล้ววันนี้พวกเราขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย
ในวันนี้ใครกันหนอลิขิตชีวิตของเรา ใครกันหนอที่จะเศร้าจะสุขกับเราไป